โอ้ โอ้ โอ้โหดเกินหัวหน้า โอ้รถใหม่ๆเป็นรอยมาแล้วนะ เออ เออ เอ้ย เอ้ยโอ้เออ โอ้ย โอ้โหจานต้อมโหดเกิน เริ่มโมโหแล้วฮะเริ่มมีน้ำโหแล้ว ลงไหมลงไหม ลงไหม โอ้ย เครื่องร้อนแล้วครับเครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้ว เอาละเอาละเอาละเอา สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับเดี๋ยวมาดูจานต้อมเล่นของใหญ่หน่อยฮะ กอไผ่กอใหญ่มากเลยเอา ยังไงยังไง อู้ เล่นของใหญ่แล้วจาน โอ้โหดูกอไผ่ดิฮะ ใหญ่มากดูกอไผ่กับรถดิ มันจะออกไหมล่ะอาจารย์ ฮะ เดี๋ยวมาดูอาจารย์ต้อมเอากอไผ่ ยักษ์ออกหน่อยฮะ ว่ารถอาจารย์เขาจะแรงแค่ไหนเนาะอ๋อเหยียบตอแล้วนะ อ๋อฮะ ออกไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ย อ่ะ รถแรงออกงานกองเชียร์เยอะฮะ ดูฮะกองเชียร์ <laughs> เอาอีกแล้ว
กำลัง โยกน้ำมา
เปิดงานมาทีไรนี่ โทรศัพท์นี่เข้าไม่บาดไม่ไหว เอา ต่อ เอาตอนนี้เห็นแต่ล้อหลังฮะ เอาน่าจะ ผ่ากลางหรือเปล่า ไหนเนาะรถนี่ หารถก่อนครับ มุมนี้ไม่เห็นรถเลย ฮะ อ๋อคุยโทรศัพท์อีกแล้วครับ <laughs> ดันได้10 วิโทรศัพท์เข้าอีกแล้วฮะอาจารย์ต้อมโอ้โหงานไม่หวานไม่ไหวฮะ ลูกค้าโทรมา ให้ไปปรับที่ให้หน่อยว่างั้น <laughs> อ้าว คุยธุระเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อ จะดันไปทางไหน เอาเปลี่ยนทิศทางแล้วครับผม โอ้ โอ้ โอ้โหดเกินหัวหน้า โอ้รถใหม่ๆเป็นรอยมาแล้วนะ เออ เออ เอ้ย เอ้ยโอ้เออ โอ้ย โอ้โหจานต้อมโหดเกิน ขนาดข้างหลังยังขนาดนี้ข้างหน้าจะดังขนาดไหนนี่ เริ่มโมโหแล้วฮะเริ่มมีน้ำโหแล้ว ลงไหมลงไหมลงไหม โอ้ย เครื่องร้อนแล้วครับเครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้ว อ้าว
น้ำรอเย็น
<laughs> เครื่องเริ่มร้อนแล้ว ฮึบ โอ้โอ้โอ้ ยอมใจโซเฟอร์ฮะ เอา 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 โอ้ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว เจ้าของนาบอกว่าถ้ากอไผ่ไม่ลงอ่ะ เขาไม่จ่ายตังค์ว่างั้น <laughs> เอาจัดไปอาจารย์ เอาละ เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง โอ้ ต้นใหญ่ขนาดนี้ ไม่หมูแล้วฮะเอา น่าจะฉีกนะฮะ น่าจะทำการฉีกออกทีละ 2-3 ต้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้กอไผ่กับรถนี่คนละเรื่องกันเลยครับ ใจไม่ถึงอย่าทะลึ่งกับผม มันมีต้นไม้อีกต้นนะฮะขวางไว้อยู่ มันต้องเอากอไผ่ออกก่อนมันถึงเอาต้นไม้ต้นนั้นออกได้ โอ้งานนี้กินเฟิร์ดนะฮะไม่หมูเลย หมูเขี้ยวตัน โอ้ เหนื่อยแทนคนขับเลยฮะงานนี้